ไหน What happened? <gasps> Dry แล้ว อยู่ต้องใส่อันนี้ น้ำเกลือ น้ำเกลือ เดี๋ยวเอาน้ำเกลือใส่ You don't know? You don't know?
No pain at all.
KPP เหรอ เนาะ Spicy ได้ปะนี่จ้ะ เลือดไหลเพราะมัน
Aspirin every day.
เบิ่งเอาเอสไพริน
Make the blood not.
เลือดมันสิเป็นแบบนี้พี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้ไหลก็บ่รู้เรื่อง ไหน Tu fais quoi? เฮ็ดอิหยัง ทำอะไรคะ ไหน What you doing? C'est quoi ça? Ça c'est
Doors here. On the tree. I never order the plastic like that.
Really?
No, no.
Eh? C'est bon ou c'est pas bon?
Hein?
C'est bon ou c'est pas bon?
Yeah, c'est bon, c'est bon.
อันนี้เป็นเต็นท์นะคะทุกคน
But I have to do with it, you know. So it took
เดี๋ยวจะไปถอนมันฝรั่ง เอามาต้มใส่ปลาให้พ่อใหญ่กิน มื้อนี้มีปลาอยู่หนึ่งตอน ไปพี่น้องไป มาพี่น้อง เข้ามาถอนมันฝรั่งกัน เอาบ่หลายดอก อือหือ เยอะอยู่นะทุกคนเนี่ย เอาบ่หลายบ่สั้น นี่ มาดู อ่ะ เล็กก็เอา นี่จ้ะ พอได้กินเที่ยงนี่นะ หมากน้อยๆ เนยๆ นี่แหละ พอดีแซ่บ เอาป้ามาเบิ่งนี่ป้า ใหญ่ขนาดตัวนี้ โอ้ย นี่ไงใหญ่มาก อ้ายมักมากได้จะถอนอย่างที่อยู่ในดินที่อ้ายบ่เห็นนี่ มันมีความแบบตื่นเต้นดีไหม มีคนถามว่าอ้ายปลูกมันฝรั่งนี่จากอะไร อ้ายจะปลูกจากหัวมันนะคะ ที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วบัดนี้นะ เรากินไม่ทันนะคะ กินไม่ทันแล้วเราก็ปาดเป็นสี่เหลี่ยม ปาดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็เอามาลงดิน สี่ห้าชิ้น วันนี้เอาแค่นี้แหละ ไหนดูสิ ตรงนี้ พอแล้วจ้ะ จั่งมาถอนเอาใหม่ มื้อต่อมื้อ อันนี้เห็นไหม ถอนออกมา นี่จ้า มันฝรั่งจากสวนของเรา อันนี้ก็มาดูอันนี้ อันนี้ลงยังบ่ฮอดเดือนนี่นี่ แตกละ เป็นไว้จ้ะ มันฝรั่งอะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ โตด้วยซ้ำไปเนี่ย โตกว่าอันปลูกก่อนอีก อ้าว ฉันได้ถอนเลย มักแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ถอน เซาๆๆๆ มันสิม่วน โอ้ ไป มันฝรั่งกับปลาจ้าวันนี้ นี่ค่ะทุกคน อันเขียวๆ เนี่ยก็คืออันเหลือจากรอบก่อนนะ ต้มลงไปเลยจ้า กับข้าววันนี้ นี่ มีปลาเหมือนเดิมทุกคน ไก่ของอาย เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งข้างนอก นึ่งไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา นี่แหละเนาะ อ๋อ เรามีอันนี้ด้วย เห็ด แรกๆ ว่าจะตำแจ่ว แต่คิดไปคิดมา ไม่ดีกว่า ไปนึ่งใส่ไก่นี่แหละ กระเทียมสีเขียวคือกระเทียมป่านะคะเนี่ย เห็นไหม จบๆ จ้ะ บ่มีผักโขมเนาะ ผักโขมฝรั่งนะแม่ แบบนั้นจะเป๊ะมากเลยนะคะ ในการกิน นึ่งเป็ดนึ่งไก่ แรกว่าจะทำแค่ใส่กระเทียมเนาะ ปลาทอดกระเทียม แต่เรามีอันนี้อัดช่องฟรีซไว้ เราก็จะมาทำให้พ่อใหญ่ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เมนูง่ายๆ มีปลา เห็ดนะคะ มันฝรั่งจากสวนของเราพร้อมเสิร์ฟจ้า เอาพัดลมหน่อยเปิดให้ก่อน เมื่อเช้านี้มาเฮ็ดเวียกเนี่ย กินเขากินเขา มองเชมองเช กินเขากินเขา
Beautiful as usual.
น่ะมันอันเนี้ยมันเวทมันร้อน ทำงานเยอะเกิน you have to relax ด้วยอย่าทำงาน all the time หลาย
Girolles are very good.
แซ่บ
Yeah.
Still แซ่บไหมแซ่บ
But from the garden. You took them
Today now.
out of the garden today, yesterday?
McDonald.
Maintenant?
Don't put so much.
But the girolles are very good.
เวลาเราเมื่อยหลายเราสิกินข้าวบ่ค่อยแซ่บพ่อใหญ่นะสองสามมื้อนี่มันฮ้อนฮ้อนฮ้อนเทรชเนาะบัดเนาะแล้ววันนี้เราสิกินข้าวบ่แซ่บอายคือการกินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บสองมื้อละแซ่บบ่
C'est bon.
แซ่บบ่อีสาน
Ah.
แซ่บบ่แซ่บหลาย
En français, on demande aussi. C'est bon.
C'est bon. C'est oui, je sais c'est bon. But mais
You can speak many languages. When you went to Laos,
Speak อีสานลาว speak อีสานลาว
they speak Isan?
Yeah.
Laos and Isan are same same.
Yeah. Same language. C'est similar. Same.
So what did you like in Laos and you don't like?
I like same.
Les girolles sont excellentes.
Poulet, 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 poulet ขึ้น มีซอสอีกนะ เอาซอสอีกไหม ซอสก็มีนะ
Your special KPP sauce.
Different? C'est different?
Non.
You look tired, you're not yummy ah. You're not hungry, no? When you tired, you cannot eat, no?
I am hungry.
<laughs> มาแล้ว Un peu, c'est pas beaucoup. Un petit peu. So hot last night.
But when I get up, it was not. <laughs> No. You hungry? No.
Poisson, c'est bon? Giron, giron. G, ron.
Roll.
Ron. G. Oh.
You gave me the small one, huh?
Yeah.
Tasty.
Wait, the big one I keep for me because it's not so yummy, the big one.
Really?
Not taste. The small one is, I think, is more taste and more yummy. Crispy, crunchy.
This one tastes perfect, huh?
Ah, ouais. I should do good. Tu es un mon cœur, hein, pas non? <laughs> บอเหรอ No. อุ๊ย <laughs> Again, FC they say I take good care of you. Je sens.
Je prends.
Je prends soin de toi. Je prends soin de toi.
Très bien.
C'est vrai ou c'est faux?
C'est vrai.
ฝนจะตกนะเนี่ย ไอคิดว่า พี่น้อง นี่ โอ้ ลมมาแล้ว โอ้ C'est très bon comme ça. Mais il y a du vent.
Petite girolle.
กินหมดเลยพ่อใหญ่ แซ่บเลยนะ
Delicious. Pommes de terre comme ça.
C'est beau, hein?
You remember I bought some very small potatoes.
Oui. Et c'est pas donné, hein?
Pas donné, hein?
Oui.
Ouais.
Très cher. พ่อใหญ่ซื้อปุติแบบนี้อะพี่น้อง ซื้อมันฝรั่งเล็กๆ แบบนี้นะ8 ยูโรพวกพากิโลเนาะ
How do you make this?
ให้พูดอังกฤษ Have you missed my garden? This is the life you cannot choose. If you want to traveling, you traveling. If you want to take care of your garden, you cannot traveling. So you have to choose. You cannot take two.
What do you prefer?
<laughs>
Both.
Yeah. <laughs> Anyway, I think in one month they will be finished my garden. No, if I'm not going more. ไอมีความสุขกับพริกของไอพี่น้อง มันกำลังสวยสวยเลยแหละพริก piment Les piments et c'est joli maintenant.
Yesterday.
พ่อใหญ่นั้นเราดีทุกอย่างนะจ๊ะเพียงแค่ว่าเรากินยาแอสไพริน มันก็เลยเฮ็ดให้เราเป็นแบบนี้พี่น้อง มันเป็นจะเป็นช้ำเลือดแล้วพ่อใหญ่เราต้องกินอะเพื่อที่ให้เลือดมันไหลเวียนสูบฉีดอะพี่น้อง เออ นั่นแหละค่ะ แล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ทั่วเลย Tu veux des sauces?
Non, non,
Des sauces? No? Sure?
Il n'y en a plus.
You ก็ relax ก่อนค่อยไปทำงาน โอเค
Yeah.
ปา pushing คำซะเวลาได้เฮ็ดก็เฮ็ด
Très bon.
แซ่บไรน้องพี่น้องเดี๋ยวไอ้กับป้าก็ขออนุญาตไปกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับไทยคูซี่บ๊ายบาย
After cuisine.
ขอบคุณ